ห้องบน
เกี่ยวกับพวกเราเข้าบางทีก็จะมีสาระมีอะไรมาให้
นั่งเฟืองมานั่งนี่ดีกว่า
ถูกถูกถูก
อ่าน มีมาไหม
นี่ไงมันลายอยู่เนี่ย
อืม
อืมครับ ตอนนี้นั่งพื้นตากแอร์นะครับ
อันนี้ใครเปิดพี่จิมเหรอ
เนี่ยนะ
ที่
อ่ะเปิดรีโมทหรือว่าสับขึ้นเอ้า
จับขึ้น
สับคัทเอาท์อะนะ
เขา
อืม
สามนาทีอย่างเนี้ย
มันมีจับขึ้นไปเอยเปิดรีโมทใช่ไหม
สับสวิตช์ขึ้นเลย
เขาเขาทำโดยตรงแล้ว
เขา เขาทำไปตรงแล้วจ้ารีโมทเขาไปเก็บตั้งแต่รีโมทแล้ว
เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเขาจะต้องใช้ในงานอะไรนะ
จริงเพราะว่ามันหายบ่อย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
งานงานต่างๆในวันแม่วันพ่อไง
อืม
เมื่อวานพี่อเนกเข้ามาเช็คอยู่
เออทั้งหมด
อย่างที่ต้องปรับยี่สิบสามโอ้
เมื่อพวกนี้กินอะไรคุณ
อืม
กินสาม
พรุ่งนี้กินอะไร
พรุ่งนี้พี่กินลาบข้าวเหนียวเนี่ย
นี่เลย
ฮะตอนเช้าอ่ะนะ
ง่วงนอนแน่มึง
ตอนเช้าดิ
อืม
ง่วงนอนแน่
มันกินแปลกๆก็หรอกพี่เนี่ย
อืม
ตามไม่ทันหรอก
น้องเดียวเรากินอะไรเนี่ยวันพฤหัสมันคิดไม่ได้เลยอะ
ตอนนี้จะถ่ายทอด
นี่ไม่ออก
การเชื่อมต่อช้า
สดเรียนเบล ถ่ายทอดสดเรียนเบลนะครับวันนี้
นี่ไง ลายอยู่
ของเมื่อวานใช่ไหม
โอ้ยมีซักผ้าขายแน่แล้ว
ยิบนานเลยดิ
โอ้
นี่ไง
ที่รักคุณดวน
อะไรอ่ะ
อืม
อะไรวะ
ได้เกี่ยวกับคุณดวงใช่ไหม
เออโอ้นี่นี่โอ้นี่
เบาเบา
โอ้โห
เอาเอา
โอ้โห
มามาเฮ้ย
ตักน้ำหล่นไปแล้ว
เฮ้ยโจ้ดิเดี๋ยวถ่ายทอดสดเรียนเบลกันนะครับวันนี้ทาง Facebook นะฮะอืม
เออลงไปลงยูทูบด้วยนะ
ลงลงดิเออ
เดี๋ยวนะ
อืม
เออ
โจโจ้เข้ามาโจโจ้
เป็นอะไรโจ้
เดี๋ยวนะ
เจอโจ้
การเชื่อมต่อช้า
เจอโจ้เป็นอะไรอ่ะ
เสร็จแล้ว
ฮะ
อ้าวมีที่ทอดปลาหรือเปล่านะ
ร้อนร้อนเปล่า เย็นยังจิ้มดิจิ้มดิ
ถังร่วงเลย
ใครปาด
จิ้มดิ
ฮะ
โอ้เดี๋ยวดิ
ใครปาด
เราดิ
โอ้เดี๋ยวดิ
เอา แจ๊
อ้าวแล้วเมฆอะเจ้า
ปาด
ไม่อะไร
น้ำหมดถังใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปยกให้
ฮะตรงไหนตึกนวดอะนะ
เออถึงนวดเนี่ย
ห้องนวดไง
ไปช่วยคุณยกมาล่ะ
ไม่ไม่ยกคนเดียว
อ๋อพี่จิมยกได้อยู่
เข้าถัง
นั่งพื้น
อืม
น้ำมาแล้ว
ได้ไหมโอ้ยตรงนี้
ได้
นี่
แอร์เย็นว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเป้าให้นะพี่จิม
เนี่ย
ฮะจะไปยกเลยพี่จิม
ฮะใครจะไปยกอ่ะ
พี่อ่ะ
เออ
เมื่อกี้ฝามันร่วงตรง
อ้าวเดินเดิน
ถ้าเราช่วยจับไปอ่ะ
พื้น
ไม่ต้อง
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดีเอง
ไม่รู้เหลือกี่ถังแล้วเนาะ
ไม่รู้นะเหลือกี่ถังแล้วตอนนี้
ไม่รู้ แต่ว่าตึกชายเราอ่ะส่วนใหญ่กินน้ำแพ็คหลายถังอยู่ตึกชายเราอ่ะ
อืม เยอะอยู่
สุดท้ายยังไม่หมดใช่ไหม
ตึกชายกินน้ำแพ็คกันไง
ยัง
การเชื่อมต่อช้า
เพราะว่า บางทีก็กินน้ำร้อนแต่ว่าน้ำร้อนก็ใช้ของศุภมิตร
พวกพี่ก็กินน้ำขวดเหมือนกันนะ
ไม่รู้อะ
เออเหมือนกันเลยว่ะคุณ
นี่
ซื้อผมซื้อมาตั้งสี่แพ็ค
พี่สาว
เจ๊โอดิ
มายังไง
พี่โอไม่ได้มาเหรอ
ไม่รู้อะ ยัง
ไหนนี่เราเปิดไปกินซูชินี่อ้า
เดี๋ยวถ่ายนี่อยู่ถ่ายเรียนเบลอยู่
คุณเมฆไปไหนเหรอเจ๊เจ้า
เมฆกำลังเข้ามากำลังถอดกำลังหาไม้เท้าสุภเลิกอยู่
เอาเรา เราทิ้งไว้ตรงนั้นนะ
มันร่วง
อ้าว
นี่
เราพับมาเลยแหละ
อะไรวะ
ใครมา
และกี่ถังเมื่อกี้เราไปชนถัง
ดังดังเรียกไหม ดังเรียกมาไม้ไม้เท้าเลิกเรื่องเลยเอเลย
อยู่ด้านขวา
แต่แอร์ห้องนี้ไม่เป็น
ถ่าย
มันจะแขวนไว้ด้านขวา
เฮ้ย
โอ้
ยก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 น้ำได้เลย
ก็ด้าน เดี๋ยวพี่จิ้มยกอยู่
โอ้
ไปจิ้มยกอยู่
คุณเมฆไปเถอะ
วันวันนี้ได้คิวที่ไหนพี่
สี่สี่นู่น
คนเยอะไหมฮะ
โอ้เยอะอยู่นะ
ก็ก็โอ้ยอันกรุงไทยคนเยอะคนน้อยมันก็ช้าอยู่แล้ว
การเชื่อมต่อช้า
อืม
ครับ
มันมันมันคนเยอะมันน้ำสงบจังเลยนะ
มัน
อืม
มันบุคลากรอย่างว่า
มีพัดลมไหมไม่มี
ไม่มีจ้ะ
ไม่ยังยังไม่ได้ไม่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะ
มีแต่อือ
เออ
มันเอาเท่าที่มีเลย
แมว
เออเอาเท่าที่มีเถอะ
ไม่จริงพัดลมเขาตั้งไว้ทุกห้องมาเลยแล้วเข้าไปไหนหมดก็ไม่รู้
เออแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันอยู่ทุกห้างใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
เวลาเวลาไม่เย็นเราก็ใช้ต้องใช้พัดลมช่วยอ่ะ
ใช
ดีเลย่ดี
มันต้องใช้อยู่แล้ว
ถ้ามันเพิ่งมันเพิ่งเปิดมาใหม่ด้วย
มันต้องใช้
อืม
อะไร
อะไรนะ
ผ้าอะไรไม่รู้ไม่รู้
อ๋อเขาที่เขาเตรียมการนะดิ
เตรียมการไงเดี๋ยว
เดินไม่ได้
เดือนหน้าเหรอ
เฮ้ยนอนเลยพี่นอนนอนเลย
เอาพี่เมฆพี่จ๋าโอ้พี่จ๋าโอ้หมา
เฮ้ย
เรียกหน้าร้านฉันนี่นะ
แน่พี่จ๋า
แน่นอน
จะลองเมฆมากินเบียร์กับพี่เรื่อย
เฮ้ย
พี่จ๋าพี่จ๋าก็จะพักตึกนี้เหรอ
แน่นอนครับ
เนี่ยมันเริ่มเย็นหน่อยๆแล้วเนี่ย
เออพี่จ๋าโอ้
อัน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 นี้ชอบ
พี่เมฆสมชายเลยนะหลวงพี่วาย
หลงพี่วาย
หลงว่าแต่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 ปลาถูเรียกกันไงนะเสือยกพอดี
สมชาย สมชาย
เหรอ
การเชื่อมต่อช้า
สมชาย
อ๋อตอนตอนแม่ตอนวันแม่ปีหกห้า
ขึ้นนั่งตรงเนี้ย นั่งเลย
นะ
อืม
สมชายแต่
โอ้ยจะไปหน้า
มัน
ว่าวาสุเขาเรียกกันสมชายตุดพี่วาย
อื่นก็แล้วแต่
มันมันเหลือกี่ถังเลยเหรอเยอะอยู่มั้งเนอะ
ทางน้ำอีกแล้ว
ไม่ระปูผ้ามาทำไมวะ
เหลือกี่ถังไม่รู้แล้วจิ้มไม่ได้ดูเลย
แต่ตึกชายเหลือเยอะอยู่เพราะว่าตึกชายเรากินน้ำ
แกปูทุกห้องเลย
โอ้
แพ็คนึงไง
อืม
โหโอ้โห
วันจันทร์หน้าก็ต้องไปห้องสี่
โอ้เถิบเถิบดู
เออใช่ใช่
อ๋อพี่จ๋าโอ้
ห้องห้าห้องหกไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
แต่ก็แอร์ก็เดี๋ยวเขาจะทยอยทำ
ถูก
อืม
อะไรเหรอ
ใช่
ใครมาเจ๊เหรอโอ้โห
แอร์
เราวันจันทร์จันทร์นี้เรียนห้องนี้ใช่ไหม
ใช่
การยันหน้าก็ห้อง
เฮ้ยเบาๆสิ
อืม ก็หมุนไปจนกว่าจะครบอ่ะ
อืม
ห้องสามก็เป็นของพี่ชายไป
อืม
ห้องสาม
ใช่
เราไปก็เป็นห้างสี่ห้างห้าเลย
ห้องเก็บของ
เนี่ยก็ไปเรื่อยๆ
อืม
ห้องสี่ห้าหกเจ็ดแปดถึงจน
จนกว่าจะครบอ่ะ
เก้า
ครบสิบห้องอ่ะ
แต่กว่าจะถึงเดือนหน้าก็พอดีอ่ะ
ครับ
วางเตียงเหมือนไง
ก็เตรียมงานไง
เรียมไง
เตรียมเลย
ตรงตรงนี้มีเหรอ
การเชื่อมต่อช้า
สักครู่
ครูมาใช่ไหมครูไปเอาพัดลมเหร
ที่ไหน
ว่า
มีแต่ของฟันมันวันทิชชู่
เออ เออ
อ๋อ
อ๋อเตรียมมาเลย
ก็เตรียมไว้แล้วไงเออ
มีไว้ครบหมดแล้ว
อืม
นั่งข้างสุภเลิก
วันพอวันกลับก็เป็นของพวกเราอยู่ดีอ่ะ
ใช่พอเขาก็เหลือไว้อยู่แล้ว
อืม
ต้องมาวันที่ห้าใช่ไหมวันที่ห้าตอนเย็นๆ
ใช่
นะลุง
แล้วก็
เจ๊โอ
แล้วก็มีบรรยายวันที่หก
หกเจ็ด
หกกับ
นายแพทย์วิชัย
แต่ว่านายแต่ว่านายพระวิชัยจะพูดเลทไปหน่อยนะฮะเต็ม
อ๋อ
แล้วก็จะหลับ
แน่นอน
เหมือนตอนหกอบรม
ตอนตอนบ่ายก็อาจารย์วินิต
บรรยายนี่จะทั้งวันเลยไหมหรือว่ายังไง
เกือบจะทั้งวัน
ตอนเกือบ
เกือบจะทั้งวัน
แต่ว่าบ่ายอ่ะอาจารย์วินิตเราก็นั่งสมาธิ
เออนี่
อืม
บ่ายวันที่ห้าเหรอ
หก
วันที่หก
หมาหนูขา
เดี๋ยวสมาธิวันไหน
หกเจ็ด
หกเจ็ดไง
ฮะ
นั่งสมาธิ
เจ็ดเช้าเหรอ
หกตอนบ่ายแล้วก็เจ็ดตอนเช้าแล้วพวกเราก็ประชุมวันที่เจ็ด
เจ็ด
อย่าไปจ้าหนูครับ
นาย
เราก็ประชุม
ค่ะ
การเชื่อมต่อช้า
เสร็จก็กินข้าวเที่ยงน้องกลับ
อืม
อืม
อย่างนั้นนะ
เอาไว้แจกมั้ง
ที่สามใช่ไหม
อย่างนั้นนะถูกแล้ว
อืม ใช่
ก็ไว้นั่นแหละเตรียมไว้เวลามีงาน
เฮ้ยเจ๊เจ๊อะไรเฮ้ยไม่ดิอันนี้ไม่ดิไม่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตัดอย่าตัดเอียง
อย่านะ
แกล้างรถอยู่
ตกรถอ้าวไปไหนแล้ววะ
ล้างรถเลยดิ
เออล้างรถอยู่ได้ยินเสียงล้างรถอยู่
พี่จิ้มกินลาบหมูเหรอ
แชมป์แชมป์ชอบ
ร้านแม่ไม้อ่ะ
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้
ไปไปไหนแล้วนะ
อ่าผมทำงานก่อนนะเว้ย
คุณยนต์ก็กินลาบ
รักหนู
ตอนตอนไหน
เมื่อกี้เจออยู่
ข้าวเหนียวเหรอ
ไหนไหนของ
ผมทำงานก่อนนะเว้ย
ให้แม่หมายนึ่งเลยเหรอ
อ๋อจะได้ไปตรงนี้
โอ้
โอเค
ข้าวเหนียวซื้อแป๊บเดียว
แล้วตอนนั้นเขาทำงานอะไรอยู่วะน่ะ
ซื้อเหรอ
อืม
เขาไอ้ร้านลาบตรงนั้นน่ะก็มี
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ย
โอ้ย
เออไอ้ร้านลาบตรงนั้นก็มี
เขาเขานับเผื่อไว้แล้วแต่เขาด่าหรอก
ไอ้ตรงนั้นไงตรงนั้นไง
ก็ก็แกจะอาจจะหาตรงนั้นแล้วมาให้
เฮ้ย เสือ
เออหาตรงนั้นแหละแกบอกแล้ว
เอาไว้มันหลับหลับกลุ่ม
อืม
เดี๋ยวก็ได้โอ้ยทำไมห้องนี้ของไม่ครบ
ก่อน
ตอนนั้นก็
เออ
ตอนนั้นพี่เก่งก็พาหลงไปใช่ร้านใช่ร้านแม่ไหมเปล่าครับ
เออ
พาไปร้านนี่เนี่ยพาไปร้าน
ร้อนโพงามเหมือนน้อยโพงามเหรอ
ไม่ใช่
การเชื่อมต่อช้า
กระดาษทิชชู่
น้อยโรงงานก็มาเช่าเราอยู่อะไรใช่ไหม
ฮะเปิดอะไร
พัดลมพัดลม
เอาไฟเหรอ
ไปพัดลมไม่ต้องเปิดแล้ว